ตำนานนครลับแลเมืองลึกลับที่คนภายนอกไม่อาจเข้าไปได้ในป่าลึกแห่งหนึ่งของภาคเหนือมีเรื่องเล่าถึงนครลับแลเมืองลึกลับที่ถูกปกคลุมด้วยม่านหมอกผู้ที่หลงเข้าไปโดยบังเอิญอาจพบเมืองที่สวยงามตระการตาแต่หากฝ่าฝืนกฎของที่นี่พวกเขาจะไม่มีวันได้กลับออกมา เรื่องเล่าของชาวบ้านบอกว่านครลับแลคือเมืองของเหล่าผู้หญิง ที่มีรูปร่างงดงามผิดมนุษย์ พวกเธออาศัยอยู่ โดยไม่ติดต่อกับโลกภายนอก และมีเพียงทางเข้าเดียวที่จะเปิดออกในบางช่วงเวลาเท่านั้น ชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าขุนอินเป็นนักเดินทางที่บังเอิญเดินหลงเข้าไปในม่านหมอก และพบกับนครลับแลเขาได้รับการต้อนรับอย่างดีจากหญิงสาวลึกลับ และได้ตกหลุมรักหญิงงามนามว่า นางคำฟ้า พวกเขาแต่งงานและใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แต่มีกฎข้อเดียวของนครลับแลคือ ห้ามโกหก วันหนึ่งขุนอินแอบนำของจากโลกภายนอกเข้ามาในเมือง โดยไม่บอกภรรยาเขาคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ทันทีที่เขาฝ่าฝืนกฎนครลับแลก็เริ่มสั่นสะเทือนท้องฟ้ามืดครึ้มเมืองทั้งเมืองเริ่มเลือนหายไป ขุนอินถูกพายุหมอกพัดพาออกจากเมืองเมื่อลืมตาขึ้น เขาพบว่าตัวเองกลับมาอยู่ในป่าตามลำพัง ไม่สามารถหาทางกลับไปยังนครลับแลได้อีกเลย ชาวบ้านเล่าว่าในคืนเดือนดับหากเดินทางไปใกล้ป่าแห่งนั้น อาจได้ยินเสียงกระซิบของหญิงสาวแว่วมาตามสายลมว่ากำลังรอคอยใครบางคน
กดหัวใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ